สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้หมกหน่อไม้ใส่หม้อนะครับแล้วก็ใส่หมูสามชั้นใส่หม้อคือเป็นการหมกใส่หม้อเลยไม่ต้องไปห่อใบตองนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวมากินด้วยแล้วก็มีผักแกล้มกินคู่แบบนี้นะครับมีอันนี้หอมแขกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นแจ่วบองนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่ะขอโทษทุกคนที่รับชมผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นแนวตั้งสักนิดหนึ่งเพราะว่าจะได้เห็นอาหารชัดเจนนะครับมันแบบว่ามันจะได้แบบอรรถรสนะครับป่ะเดี๋ยวเรากินกันยาวๆเลยนะครับมาเด้อกินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้องอืมใส่หมูสามชั้นครับโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> น้ำนัวๆเลยครับอืมขออนุญาตนะครับมันยังร้อนๆอยู่เลยทุกคนไอยังขึ้นอยู่เลยครับอือหือกับหอมแขกนะเข้ากันมากอือหือหืนหืนขึ้นหน่อยอืมแซ่บครับอืมอืมลูกโดดไม่ใช่ลูกโดดสิพริกเลยล่ะอืมของมักครับแต่บอกคอยเดี๋ยวไทยลงเพราะว่าไทยลงกับคนกับบอกคอยเบิงครับ <laughs> คนก็จะชอบดูกี้กินอาหารทะเลอะไรเงี้ย <laughs> สลับสลับกันไปเนาะทุกคนเนาะเลยไม่เบื่อกันปั้นข้าวเหนียวครับอืมอุ้ยห่อนห่อนห่อนเอาเทิงเทิงนี่แหละเด้อมันถึงบ่ห่อนอร่อยครับทุกคนอืมอืม มันจะมีความคล้ายๆ แกงหน่อไม้ แต่จะขลุกขลิกกว่าครับ คล้ายนะแต่ไม่เหมือน กระติบข้าวเหนียวของข้าพเจ้า เห็นพี่เจ้ยครับสาวเจ้ยอ่ะ ไฮ ไฮข้างบ้านนะ <laughs> เขาชอบกินครับ กี้ก็เลยแบบว่าไปกินตามพอกินตามปุ๊บติดเลยทุกคนอร่อยมาก ใส่ผักอีตู ใส่ต้นหอมเยอะๆอร่อย ลูกโดดครับ แต่กี้ซื้อมาจากร้านนะครับพอดี แถว แถวบ้านเขาจะมีร้านขายแกงลาวอร่อย แต่เอามาทำใส่ต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่เพิ่มครับ ปกติถ้าเกิดทำกินเนี่ยกี้จะทำกินไม่เป็นครับพวกแกงลาวเพื่อนจะเป็นคนทำให้กิน ในน้ำใหม่อ่อนๆมากเนี่ยโอ้ยแสบค่ะ หอมแขกครับ อืม อร่อยทุกคนอร่อยมาก ใส่หมูสามชั้นไปเขาจะทำให้ น้ำอ่ะ ของมัน มีความเหนียวข้นขึ้นนิดนึง จากเหนียวข้าวเบืออยู่แล้ว ข้าวเบือก็คือเหมือนเขา ข้าวสารเอามาตำอ่ะทุกคนแล้วก็มาทำให้มันเป็นแบบน้ำเหนียวเหนียวขึ้นมา โอ้ย แซ่บไปเลยครับใหญ่ๆครับ ไป เกือบไปแล้ว ลูกโดดทั้งลูก แต่หน่อไม้จากร้านเขาก็มีส่วนอ่อนแล้วก็มีส่วนที่แก่ครับ ถ้าเพื่อนกี้ทำให้กินนะ หน่อไม้ตรงไหน แก่ไม่เอาเลยนะครับทิ้งเลย มันก็เหมือนหมกหน่อไม้แหละทุกคนแต่ว่า ไม่ได้หมกใส่ใบตองอืม อืม แล้วกี้ว่าหน่อไม้เขามันจะไม่เหี่ยวมากครับมันจะมีความกรอบอยู่ อืม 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 มา คำสุดท้าย ข้าวเหนียวหมดพอดี อืม หมกหน่อไม้นะครับ อืม เอาละครับทุกคนเรียบร้อยนะครับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นวันนี้อร่อยมากเลยครับทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรนะเหลือนี่เราเก็บไว้ทานวันหลังได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มารับชมนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใน YouTube ก็จะกลับไปเป็นแนวนอนปกติละครับผมอันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมนะครับในวันนี้ อิ่มจริง ลมเริ่มมา <laughs> ลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย